ก็สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะฮะวันนี้ ได้ไวน์มาหลายขวดนะครับ ก็เลยจะ มาทำคลิปคร่าวๆให้ดูนะครับ นะฮะไวน์แบบนี้นะครับ ผมก็รับซื้อนะฮะอันนี้ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ตัวนี้ นี่นะฮะปีหนึ่งหกยังค่อนข้างใหม่นะครับ โดยปกติเนี่ยไวน์ที่โอเคมันก็จะต้องมีประมาณสัก ห้าหก ปีประมาณนี้นะครับ ก็ จะค่อนข้างโอเค แล้วก็บางทีนะครับ ถ้ายิ่งเก่าเก็บดีเนี่ย ก็ ราคาก็ดีนะครับ นะแต่ไวน์ก็แน่นอนนะครับ มันค่อนข้างเสียง่ายนะครับ นะเสียง่ายกว่าเหล้านะครับ ดังนั้น การแบบดูเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาสิบขวดมีสแตมป์เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นลูกค้าท่านเดิมนะครับ จริงๆเอามาขายผมเยอะแล้วนะฮะ เกือบจะห้าสิบขวดแล้วนะ แบบนี้นะครับไวน์ใหม่ๆเนี่ยผมก็รับซื้อ แต่ราคาอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับ บางคน เอ่อไปเที่ยวราคาตามเน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะแน่นอนแหละครับ มันมันก็บวก บวกค่อนข้างเยอะนะครับ เวลารับซื้อเนี่ยเราก็รับซื้อค่อนข้างถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะว่า แน่นอนนะครับ เมื่อคุณซื้อตั้งใจที่จะซื้อมาเก็บเนี่ย เผื่ออนาคตคุณอยากขายเนี่ย ราคาบาง บางยี่ห้อบางตัวเนี่ย มันก็ ราคามันก็ลดต่ำลงนะครับ มันจะมีไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ ก็พวก เอ่อไวน์ไวน์ฝรั่งเศสนะ ที่เป็นพวก ห้าเสืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ราคาอาจจะสูงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณซื้อ ไวน์แบบราคาวันนี้นะครับ แล้วคุณมาขายเนี่ย สองเดือนข้างหน้า แล้วคุณคิดว่าราคามันจะสูงเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากคุณซื้อเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ ไวน์พวกห้าเสือเนี่ย ขวดแค่ห้าหกพันประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็นหลักหลายๆพันนะครับ อาจจะหลักหมื่นนะครับ อันนี้นะฮะก็ต้องเข้าใจนิดนึงบางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ใครมีไวน์ก็อย่าลืมนึกถึงผมนะครับ นึกถึงมาร์ควินนะครับ แอดไลน์นะครับ ติดต่อ โดยตรงนะครับ อยากขายอะไรยังไงก็แจ้งมานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ